ผมลองสินค้าที่สั่งซื้อนะครับอุปกรณ์ตัวนี้คือ เมม GSM นะครับ เป็นอุปกรณ์เพิ่มความคมชัดให้กับเกม PS2 นะครับ แต่ไม่สามารถทำให้เป็นระดับ High Def พวก Full HD 1080 ได้นะครับ เพราะว่าตัวเครื่อง PS2 กับตัวเกมเนี่ย มันทำได้ประมาณแค่ 480 เท่านั้นนะครับ ซึ่งบางเกมอาจจะทำไม่ถึงด้วยนะครับ งั้นดังนั้นเนี่ย ตัวนี้ยังไงก็แล้วแต่ มันคงทำให้เป็น 1080 ไม่ได้นะครับ เพียงแต่ว่ามันเพิ่มความคมชัดจากเดิมที่ 480 ให้มันคมชัดมากกว่าเดิมขึ้นมาอีกนิดนึงเท่านั้นนะครับ หลักการใช้งานนะครับ ก็เสียบที่ตัว เมม GSM ที่ช่อง Save PS2 ที่ช่องแรกเลยนะครับ ขั้นตอนการบูตมันมีแบบเดียวมันมีขั้นตอนการบูตแค่วิธีเดียวครับ แต่มันจะมีอยู่ 2 แบบ การบูตเหมือนกันแต่แบบต่างกันมีอยู่ 2 แบบ แบบที่ 1 คือแบบปิดฝาก่อนกับแบบที่เปิดฝาไว้ก่อนนะครับ ถามว่ามันต่างกันยังไง ปิดฝาก่อนเนี่ย กรณีถ้าเราลองแบบปิดฝาแล้วบูตเข้าโปรแกรมแล้วเปลี่ยนแผ่นเกมใส่แผ่นเกมเข้าเล่นแล้วมันเล่นได้ก็ไม่มีปัญหาครับ แต่ถ้าเกมนั้นไม่ได้เล่นไม่เข้าเข้าไม่ได้เปิดไม่ขึ้น ก็ให้เป็นวิธีที่ 2 ก็คือแบบที่ 2 คือเปิดฝาไว้ก่อนแล้วค่อยเปิดเครื่องนะครับ แค่นั้นเอง แต่ขั้นตอนการบูตเหมือนกัน เพราะบางเกมเนี่ยแบบปิดฝามัน ไม่สามารถเข้าเกมได้ บางเกมมันต้องใช้วิธีเปิดฝา แต่ถ้าเกิดลองทั้งปิดฝาและเปิดฝามันก็เข้าเกมนั้นไม่ได้ ก็แสดงว่าเกมนั้นมันไม่รองรับนะครับ ก็ ไม่มีวิธีอื่นแก้ครับ คือใช้ไม่ได้นะครับกับเกมนั้น งั้นเดี๋ยวผมจะมาสอนนะครับอ้อเมมตัวนี้ใช้ได้กับรุ่น 9 กับรุ่น 7 นะครับ เมมตัวนี้ผมให้พื้นที่ไป 64 เมกนะครับ ดังนั้นมีพื้นที่เหลือในการเซฟเกม เมมตัวนี้สามารถเซฟเกมได้นะครับ เพราะมันมีพื้นที่เหลือ หรือ กรณีอยากจะใช้เซฟของคุณเองก็ทำได้นะครับ ก็เมื่อเข้าโปรแกรม เปลี่ยนแผ่นใส่แผ่นเข้าโปรแกรมใส่แผ่นเกมแล้วกดเข้าเกมแล้วเกมมันขึ้นมาแล้วสามารถดึงเมม GSM ออกได้เลยครับ แล้วก็ให้เสียบเมมเซฟของคุณแทนนะครับ ในกรณีจะใช้เมมเซฟคุณ หรือจะใช้เมมตัวนี้ไม่ต้องดึงออกก็ได้ ใช้เป็นตัวเซฟเกยก็ได้นะครับ แต่ทุกครั้งที่ปิดเปิดเครื่องใหม่ต้องทำการบูตเข้าโปรแกรมทุกครั้งนะครับ ถ้าคุณอยากจะใช้โปรแกรมมัน นะครับ ไม่ใช่ว่าใช้ครั้งเดียวแล้วจบไม่ใช่นะครับ งั้นใช้ทุกครั้งก่อนเปิดเกม ถ้าเราต้องการจะใช้เกมนั้นผ่านโปรแกรมนะครับ โอเคนะครับ งั้นผมเสียบเมม GSM ที่ช่อง Save PS2 แล้วนะ ทำการเปิดเครื่องได้เลยครับ หน้าจอเมนูต้องเป็นภาษาอังกฤษนะครับ ถ้าเป็นภาษาอื่นให้เปลี่ยนก่อนนะครับ เปลี่ยนไปเป็นสอบถามได้ครับ เมื่ออยู่ที่หน้านี้แล้วนะครับ ให้กดปุ่มกากบาทนะครับ ตามที่มันเขียนเลย ถ้าของคุณเป็นวงกลมก็ใช้วงกลมนะครับ ของผมเป็นกากบาทนะ กดปุ่มกากบาทเลยครับ ผมไม่เลื่อนอะไรเลยนะครับ Browser System ผมไม่เลื่อนนะ มันอยู่ที่เบราว์เซอร์อยู่แล้ว ผมกดกากบาทก็คือปุ่ม X นี่นะครับ กดเข้าไปเลย ถ้ามันไม่โชว์รูปเมมแบบนี้แสดงว่าเมมเสียบกับเครื่องไม่ดีสัมผัสไม่ดีครับเนื่องจากเครื่องเนี่ยบางทีมันใช้งานบ่อย ตัวขาสัมผัสกับตัวเมมมันอาจจะไม่ดีนะครับต้องขยับแล้วเสียบใหม่นะครับเพราะว่า เราส่วนใหญ่จะใช้งานช่องที่1บ่อยมากบางทีหลวมบางทีสกปรกนะครับงั้นผมถอดออก ผมขยับเข้าไป ผมเสียบจนสุดแล้วผมก็ดึงออกมานิดนึงนะครับมาถึงโชว์ผมเสียบจนสุดมันจะไม่ขึ้นนะครับกรณีนี้ก็คือของผมอะเสียบเข้าไปจนสุดแล้วแล้วผมขยับมานิดนึงมันถึงจะติดก็พูดง่ายๆของมันต้องเสียบไม่สุด อันต้องไปลองกับเครื่องคุณครับว่าเสียบสุดได้ไหมถ้าไม่ได้ต้องขยับดูนะครับ เมื่อโชว์รูปเมมแล้วนะครับให้กดปุ่มกากบาทเข้าไป มันจะโชว์ไฟล์ข้างในทั้งหมดพวกนี้อย่าไปลบนะครับมันคือไฟล์โปรแกรมถ้าคุณลบเมื่อไหร่ มันจะบูตไม่ได้นะครับถ้าคุณใช้เมมตัวนี้เซฟมันก็มีไฟล์เซฟเต็มไปหมดถ้าอยากจะลบไฟล์เซฟลบได้ครับแต่ห้ามลบไฟล์โปรแกรมหรือไม่ต้องลบก็ได้ครับเพราะพื้นที่มันเยอะมาก48 เมกเซฟปกติที่ใช้กันอยู่คือ8 เมกอันนี้48 เมกเลย64 เมกเลย ลงโปรแกรมแล้วเหลือ48 เมก พอสำหรับพื้นที่เกมครับแต่มันจะมีเกมบางเกมที่ไม่สามารถเล่นกับเซฟพวกนี้ได้ อาจจะต้องใช้เซฟของคุณในการเซฟดังนั้นเมื่อเข้าเกมก็สามารถดึงเมม GSM ตัวนี้ออกได้เลยแล้วเสียบเมมเซฟของคุณแทนนะครับ เมื่ออยู่ที่หน้านี้แล้วผมไม่กดอะไรไม่เลื่อนอะไรเลยนะครับเมื่อเข้ามาที่หน้านี้แล้วให้กดวงกลมครับก็คือตัว back ถอยหลังกลับไปเลยครับจนกว่าหน้าจอจะดำครับ แล้วผมก็หยุดกด ตอนนี้เรารอให้เข้าโปรแกรมอย่างเดียวเลยครับไม่ต้องไปกดอะไรเลยนะครับ อันนี้อย่ากดนะครับมันกำลังโหลดไฟล์ที่ผมตั้งค่าถ้าคุณไปกดคุณต้องตั้งค่าเองใหม่นะครับอันนี้ผมตั้งให้แล้วเป็น 1080i ซึ่งจริงๆมันไม่ถึงแล้วครับตัวโปรแกรมมันแค่บ่งบอกให้เราตั้งค่ามันมีค่าต่างหลายอย่างให้ตั้งครับ ผมลองหมดแล้วอันนี้คือดีชัวร์สุดรองรับได้ทุกเครื่องนะครับ ทุกจอทีวีประมาณนี้นะครับแต่ถ้าคุณอยากจะลองเปลี่ยนก็ได้ครับ แต่ถ้าเปลี่ยนแล้วมันใช้ไม่ได้หรือยังไงก็แค่ปิดเปิดเครื่องบูตใหม่มันก็จะเป็นค่าเดิมที่ผมตั้งไว้นอกจากคุณไปเซฟทับค่าผมนะครับมันก็จะหายไป ที่ผมตั้งนะ วิธีการตั้งนะครับดูจากตรงนี้ได้เลยครับวงกลมก็คือกดปุ่มวงกลมมันจะเป็นการตั้งระบบ NTSC PAL เป็น NTSC นะครับสี่เหลี่ยมก็คือ HDTV อันนี้สำหรับ Play 2นะครับอันนี้ที่ผมตั้งอยู่เห็นไหม สามเหลี่ยมคือกับจอ VGA ก็น่าจะเป็นจอคอมพิวเตอร์ ซึ่งผมไม่ได้ลองนะครับกากบาทก็คือ PS1 ก็เป็นเกมของ PS1 ซึ่งเครื่องผมก็ไม่เล่น PS1 ก็ไม่ได้ลองนะครับดังนั้นหลักแล้วใช้กับ Play 2นะครับก็คือใช้สี่เหลี่ยมเป็นหลักนะครับโอเคนะครับอยู่หน้านี้นะครับถ้าไม่เอาอะไรเลยไม่ตั้งอะไรเลยเอาตามที่ผมตั้งก็ไม่ต้องกดอะไรเลยครับ ใส่แผ่นเกมได้เลยครับอันนี้เป็นแผ่นเกม Dragon Ball ที่ผมขายอยู่แล้วนะครับ ผมเอาจะมาลองให้ดูนะครับ ใส่แผ่นเกมได้เลยครับเปิดฝานะครับวิธีแรกผมปิดฝาก่อนเห็นไหมผมไม่ได้เปิดฝาตั้งแต่ต้นนะ ผมเพิ่งมาเปิดฝาตอนนี้แล้วก็ใส่แผ่น หลังจากนั้นก็แค่กดปุ่มสตาร์ทครับ จบครับถ้าเผลอไปกดปุ่มอื่นขึ้นมาแล้วค่ามันเปลี่ยนแล้วมันไม่เข้าเกมคุณก็ทำการบูตใหม่เลยครับ เพราะหลักไม่มีอะไรครับใส่แผ่นแล้วกดปุ่มสตาร์ทเท่านั้นแล้วก็รอนะครับ โอเคนะครับ เข้าเกมแล้วนะครับ เกมบางเกมอาจจะเป็น wide screen นะครับ 16:9 เกมบางเกมก็อาจจะเป็นสัดส่วนแบบนี้ อันนี้อยู่ที่ตัวเกมและอยู่ที่จอทีวีด้วย ถ้าอยากจะปรับเปลี่ยนเราไปปรับที่ option ของตัวเกม หรือปรับที่จอทีวี ถ้ามันสามารถปรับได้นะ แต่บางเกมมันก็ปรับไม่ได้นะครับอันนี้คือ เข้าเรียบร้อยแล้ว ลืมบอกไปอย่างหนึ่งก็คือมันต้องใช้กับอุปกรณ์ตัวแบบนี้นะครับ PS2 to HDMI นะครับ หรือสาย component 5 หัวนะครับ เขียวน้ำเงินแดงขาวแดงนะครับ แต่ถ้าเป็นสาย AV แบบนี้เหลืองขาวแดงไม่ได้นะครับ ไม่มีผลอะไรนะครับ เพราะว่าเหลืองขาวแดงสาย AV มันส่งแค่240 นะครับ แต่ว่าตัว PS2 HDMI เนี่ยมันส่ง 480 นะครับ เหมือนสาย component โอเค อันนี้คือวิธีแรกนะครับ ต่อไปผมลองวิธีที่ 2 ให้ดูนะครับ ไม่ใช่วิธี 2 แบบที่ 2 นะครับ ก็คือเปิดฝาไว้ เปิดฝาอย่างนี้เลยครับ แผ่นจะใส่ไว้ก่อนก็ได้ หรือไม่ใส่ก่อนก็ได้ครับ แล้วแต่ อันนี้ผมใส่ทิ้งไว้อยู่แล้วนะครับ ก็เลยไม่เอาออก เปิดฝาแบบนี้ครับทำการเสียบเมม GSM แล้วก็บูตได้เลยครับ บูตเหมือนเดิมเมื่อกี้เลยครับ แค่ต่างกับเมื่อกี้ตอนแรก ผมปิดฝาใช่ไหม อันนี้ผมเปิดฝาไว้ให้ ผมเปิดฝาทิ้งไว้เลย ถ้าวิธีแรกเกมคุณลองแล้วมันไม่เข้า ลองวิธีเปิดฝาแบบนี้ครับ ทำขั้นตอนบูตเหมือนเดิมครับ กดปุ่มกากบาทเข้าไปเลยครับ ไม่ได้เลื่อน ผมไม่ได้เลื่อนขึ้นเลื่อนลงนะ เพราะมันอยู่ที่เบราว์เซอร์อยู่แล้วนะครับ ผมกดกากบาท มันโชว์รูปเมมอยู่แล้วครับ เพราะเมมผมไม่ได้เอาออกไง มันก็เลยติดอยู่แล้วครับ ไม่มีปัญหา เมมก็คือเมม GSM นะครับ อยู่ตรงนี้ ขั้นตอนนี้คือกดกากบาทเข้าไป มันจะโชว์รูปไฟล์ใช่ไหมครับ อย่างที่ผมบอก แล้วก็ให้กดวงกลมถอยหลังกลับใช่ไหม แต่คราวนี้ ถ้าคุณเอาเมมตัวนี้ไปใช้เซฟเกมเยอะๆ ไฟล์มันจะเยอะขึ้นเรื่อยๆ เวลาคุณกดเข้าไปมันก็จะโชว์ทั้งรูปโปรแกรมทั้งรูปไฟล์เซฟ มันไม่จำเป็นต้องรอให้ดูหมดนะครับ อาจจะรอดูประมาณสัก 2-3 ไฟล์ 3-4 ไฟล์ก็ได้ครับ แล้วค่อยกด ไม่จำเป็นต้องดูไฟล์เซฟทั้งหมดแล้วค่อยกดออกนะ มันเสียเวลาครับ นะครับ ถ้าเกิดกดเข้าไปปุ๊บ มันโชว์สัก 2-3 ไฟล์ คุณก็ให้กดวงกลมออกได้เลยนะครับ แต่อย่ากดเร็วมากนะ ถ้าเข้าไปปุ๊บรีบกดออกเลย บางทีมันจะไม่บูตนะครับ ต้องทำการบูตใหม่นะครับ ผมกดเข้าไป เพราะมันโชว์แล้วผมก็กดออก แค่นั้นเองครับ ไม่ต้องรีบแล้วก็ไม่ต้องรอนานครับ รอไปเรื่อยๆนะครับ แป๊บหนึ่งแล้วเราก็กดออกได้เลย พอกดออกวงกลมเข้าไปแล้วเราก็รอเข้าโปรแกรมครับไม่ต้องกดนะครับ อย่างที่ผมบอก รอครับทุกอย่างเข้ามาที่หน้าเดิมแล้ว ใส่แผ่น ซึ่งผมใส่อยู่แล้วนะ งั้นผมแค่ปิดฝานะครับ แล้วก็กดปุ่ม start แล้วผมก็รอครับ เห็นไหมครับ แค่นี้เองครับ หลักมีเท่านี้เองนะครับ ก็คือ เปิดฝากับปิดฝานะครับ ลองกรณีไหนก่อนก็ได้ จะลองเปิดฝาก่อนก็ได้ หรือปิดฝาก่อนก็ได้ ถ้าแบบไหนไม่ได้ก็ไปอีกแบบหนึ่ง ถ้าลองทั้งสองแบบไม่ได้เลย ก็แสดงว่าเกมนั้นมันไม่รองรับกับโปรแกรมตัวนี้นะครับ อันนี้เดี๋ยวผมลองเข้าเกมเล่นให้ดู
Trago.
Interpreta mi silencio.
Esta es.
Y ahora, comiencen el combate, por favor.
No me ganará. Tiene tanto miedo que no puede moverse. No me ganará.
โอเคนะครับ ตัว gsm ไม่มีปัญหานะครับ ก็คือทำการบูตได้นะครับ ถ้าเสียบเข้าไปจนสุดแล้วมันไม่เห็นรูปเมมก็ขยับหน่อยนะครับ เพราะว่าช่อง save เราใช้งานบ่อยนะครับ ทุกคนนะครับช่อง save มันใช้งานบ่อยอยู่แล้ว มันสกปรกครับ ดึงเข้าดึงออก นะครับ มันเป็นเรื่องปกติ โอเคนะครับ งั้นก็ตามนี้นะครับผม